แม่ไม่ชอบถ่าย
แม่ไม่ถ่ายหรอ พี่น้องติดกระดุมให้กัน พี่ต้นติดกระดุมให้น้องตัง
อยากให้แม่
ดูนะ พี่ก็ติดกระดุมให้น้องเนี่ย
อยากให้แม่สี
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เออ อ้าได้แล้วหนึ่งเมตร นี่ไง พี่ต้นเก่งมาก อืม น้องก็น่ารักที่สุดเลยเนี่ย ช่วยกันน้องก็ช่วย อ้าสองเมตร เก่งจังเลย
ขอลงลงลงอย่ายืนแค่
อ่า น้องยืนขึ้นพี่ติดไม่ได้ลูก น้องตังยืนขึ้นได้ไหมลูก
ไม่ได้อ่ะหน้าเหรอ
ได้ไหมพี่ต้นได้ไหมครับ
ไม่ได้อ่ะ
อ่าน้องตังยืนขึ้นลูก พี่ติดไม่ได้ อ่าน้องตังยืนแล้ว พี่ต้นติดกระดุมให้หน่อยแล้ว
ขอให้ได้
เออ ช่วยกันซิ ช่วยกันซิสองพี่น้องไหน
ไม่ได้อะแม่
ได้ไหมได้ไหม
อาจารย์
เอ้าพี่อ้าได้แล้วเก่งมากใช่โย